กลับมาตั้งวงคุยกันต่อนะครับ เมื่อสักครู่นี้พอจะเห็นภาพ อดีตนะฮะความอุดมสมบูรณ์นะดูมีมากมายดูมีป่า เอ๊ะแล้วป่าหายไปไหนครับป้าบง
ป่าหายไปไหน ป่าก็ ส่วนมากก็พวกมีตังพวกนายทุน ตัดไม้ไปขายมั่ง
อืม
ถางปลูกมันมั่ง
ครับ นี่คือภาพที่ป้าบงเห็นเลย
อ่า
<laughs>
ตัดไม้ไปขายแล้วก็ ถางป่าปลูกมัน
ครับ
ทีนี้ไม้ใหญ่มันก็ไม่มีสภาพป่าก็จะเสื่อมโทรมไปเรื่อยๆก็ ส่วนมากก็จะปลูกมันอ่ะปลูกมันกันเรื่อยๆมาชาวบ้านก็ปลูกตามไปคนไหน
ครับ
นะ
ฮะก็คือเอาป่าออกไปซะปลูกเป็นมันส่วนหนึ่งนายทุนเขาก็ตัดไม้เอาไม้เนี่ยไปขาย
อืม อ่า อ่า
นะฮะคุณ เอ่อคุณพนารัตน์เห็นไหมฮะภาพเหล่านี้
เคยเกิดทันเห็นค่ะเพราะอายุสี่สิบปีแล้ว <laughs> ทันเห็นทันเห็นตั้งแต่เริ่มนายทุนตัดซุงไปขายอะไรเงี้ยรุ่นพ่อก็จะเป็นเป็นแรงงานรับจ้างสมัยก่อน
ครับ
ตัดไม้อะไรเงี้ย
ครับ
เป็นแรงงาน
มันเยอะมากเลยฮะตัดซุงไปเนี่ย
เยอะมากพื้นที่ทุกวันเนี่ยปัจจุบันตรงเนี้ยก็จะมีไม้ใหญ่เป็น ใช่ตลอดแนวเลยที่นี่จะเป็นเป็นแหล่งไม้
ขนาดห้าหกคนโอบอะค่ะสิบ
อืม อ๋อ
ขนาด
คนโอบก็มี
ฮะแล้วอย่างนี้รถบรรทุกรถอะไรเข้าออกเข้าออก
ขนาด ใช่ มีรถซุง
เอาไม้ออกไปฮะ
ล่องแพ เขาทำแพเนี่ยอยู่ข้างคลองก็ล่องแพ
อ่า
อ๋อไปทางแพ
ทำแพล่องไม้ไปขายที่โรงเลื่อยที่เกาะขนุน
ที่เกาะขนุนเมื่อก่อนสนามชัยไม่มี
อืม
เนี่ย
ตลาด
ฮะ
แล้วก็
ผลผลิตอย่างนี้ก็ออกเกาะขนุนพนม
เกาะขนุนที่
ถ้าเป็นพวก
ค่ะ
พนมสารคามอืม
ไม้กระบอกก็เผาถ่าน
ครับ
ก็เอาเกวียนเข็นไปสมัยป้าเด็ก
อืม
อืม
ๆราคารับจ้างเข็นใน เที่ยวละหกสิบบาท
อืม
เกวียนต่อเกวียน
ฮะไอ้ไอ้มาตัดไม้อย่างนี้นี่ถูกกฎหมายไหมฮะ
ก็
ผิดกฎหมาย <laughs> แต่ว่าสมัยก่อนกฎหมายไม่ไม่เข้มงวดนะไม่ไม่ได้เข้ม
มันก็ผิดนั่นแหละ แต่ เขาไม่ได้เข้มงวด
ช่วง
งวด
ส่วนมาก
นั้นเขามีสัมปทานฮะให้สัมปทานให้เอกชนมาตัดไม้ฮะ
อ๋อ
เพราะว่าไอ้
บริษัทเอื้อวิทยาค่ะ แต่ผิดกฎหมายนี่คือหลังจากที่บริษัทสัมปทานไปแล้วเนี่ย
อืม นะ
ก็ป่ามันถูกมันเสื่อมโทรมเนี่ยฮะแต่มันยังมีไม้อยู่เนี่ยก็จะมีนายทุนที่เขาเข้ามาสวมรอยตัดเลยโดยไม่ได้ขออนุญาตืนะ
ครับ อ ม
คือป่าที่หายไปก็คืออาหารธรรมชาติหายไปด้วย
ครับ ครับ
นะคะงั้นการชะล้างพังทลายของหน้าดินเนื่องจากระบบการปลูกมันสำปะหลังเนี่ยที่ไม่มีการปรับปรุงดินเนี่ยนะฮะก็ทำให้แหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยมันถูกทำลายไปด้วยนะคะก็ตื้นเขินไปนะก็จะมีผลกระทบต่อระบบนิเวศต่อความอุดมสมบูรณ์ของอาหารด้วย
ฮะ ครับ อืม แต่ว่า เท่าที่ฟังดูคือยังไม่พอใช่ไหมยังไม่หมดใช่ไหมฮะนอกจากมันสำปะหลังนี่ก็ยังมีอย่างอื่นอีกใช่ไหมฮะคุณจุลี
ข้าวโพดมีอ้อย
ก็มีไอ้ต่อจากมันสำปะหลังก็จะมียูคาลิป
ยูคาลิปตัส
ยูคาลิปตัส
จ้า ยูคาลิปตัส แล้วก็ต่อมาอีกก็จะมีการปลูกยางพารา
อ๋อ ยูคาลิปตัสนี่มายังไงฮะ
ปัจจุบันนี้
คือจะมีบริษัทไอ้สวนกิตินั่นเขาเขาเพาะกล้าโอ้ก็ว่าให้ปลูกที่แรกเข้ามาว่า
ตระกูล
ไอ้ประกันราคาตันละเจ็ดร้อยห้าสิบบาท ให้ปลูก ซื้อเบี้ยเขา ต้นละหนึ่งบาท
ครับ
ไอ้ไอ้เนี่ยประกันราคาเนี่ยต้องเอาใบสปกหรือใบ ใบที่เราเสียภาษีนะพทห้า
ครับ
ไปถ่ายเอกสารไป ไปไปลงลงทะเบียนคือคือลงเป็นลูกค้า
ครับ
ลูกค้าที่จะว่าจะรับไอ้เบี้ยอยู่เนี่ยมาปลูก
ครับ
หมายหมายถึงว่าอยู่ที่เขาเพาะด้วยเยื่อไม่ไม่ใช่เม็ด ไอ้อย่างเม็ดเนี่ย
อืม
ซื้อต้นละห้าสิบสตางค์มาปลูกแต่ว่ามันไม่โต มันไม่โตทุกต้น
ครับ
อ่าอันนี้ก็ ไอ้เบี้ยเม็ดเนี่ยก็ไม่ไม่นิยมปลูกตอนนั้นเขานิยมไอ้ เบี้ยเยื่อปลูกแล้วมันมันมันโตทุกต้น
ครับแล้ว อืม ฮะ ตกลงโตไหมปลูกยูคา
โตค่ะสามปีได้ตัด
อ่า แล้วแล้วไม่ดีเหรอฮะ
ก็ดีค่ะแต่ว่าดินมันก็เสื่อมลงไปเรื่อย
อ๋อคือเสื่อมจากยูคาอ่าจากจากมันแล้ว
ๆจ้ะ
ยูคานี่สึปลูกก็เสื่อมแล้วฮะ
ปลูกที่แรกงามไวมาก
คือเรียกว่า สีเขียวที่เหมือนทะเลทรายฮะ
อ่า
เออ
มีสีเขียวเป็นต้นไม้แต่ว่าแห้งแล้งแล้วก็ทำลาย
เออ เออ
อืม
ความอุดมสมบูรณ์ของของดินสูงมากเรื่องน้ำผิวดินน้ำใต้ดินนี่มีผลกระทบทันทีนะ
ครับฮะขนาดนั้นภาครัฐนี่เขาส่งเสริมให้ปลูกยูคา
ยุคยุคนั้นเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เศษๆอะฮะ ทางกรมป่าไม้อะค่ะเอาตัว ยูคาลิปตัสเข้ามาแต่ว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ที่นำเข้าจากออสเตรเลียนะคะเป็นพันธุ์คามาดูเลนซิสค่ะ
ครับ ครับ
เพาะด้วยเมล็ดตอนนั้นเป้าหมายคือต้องการเอายูคาเนี่ยขึ้นมาปลูกในพื้นที่ที่มันเสื่อมโทรมแล้วก็เหมือนกับเป็นป่าป่าขึ้นมาใหม่
ให้เป็นป่า
แล้วก็มีการส่งเสริมให้เกษตรกรไปปลูกแต่ว่าพอไปปลูกจริงๆเข้าเนี่ยไม่
<chuckles> อยากร่วมวงด้วย
ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันโตช้าไงฮะ
ไป
แล้วก็ยุคนั้นเนี่ยตลาดของไม้ยูคาเองเนี่ยมันก็ยังไม่ได้แบบกว้างแล้วก็มี เอกชนที่รับซื้อ ตัวนี้นะคะแต่ตอนหลังนี่มีเอกชนที่เมื่อกี้พี่เชรีพูดถึงของสมกิติฮะหรือของบริษัทเกษตรรุ่งเรืองเนี่ยก็มีการวิจัยพัฒนาต่อเนื่องจากตัวคามันโดลิซิสที่เพาะด้วยเมล็ดเนี่ย
ครับ
มาเป็น ลูกผสมพันธุ์ใหม่ที่ปรับปรุงพันธุ์ขึ้นมาแล้วก็เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อแล้วก็ยุคนั้นเนี่ยยูคาลิปตัสเนี่ยมันถูกให้ข้อมูลชาวบ้านเนี่ยว่ามันเป็นพืชที่มันทำลายความอุดมสมบูรณ์ทำให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยเสื่อมโทรมพืชปลูกข้างๆประมาณข้างละ สองถึงสี่ เมตรเนี่ยจะไม่เติบโตแล้วก็ใช้น้ำเยอะมากมันจะดูดน้ำจนบ่อน้ำนี่แห้งเลยเพราะฉะนั้นยูคาลิปกับไอความรู้สึกของชาวบ้านคือว่ามันเป็นพืชที่มันเป็นพิษเป็นภัยต่อต่อผลผลิตการเกษตรและความอุดมสมบูรณ์ของดินลมทั้งน้ำด้วย
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นยุคนั้นจะมีการต่อต้านยูคาลิปตัสค่อนข้างเยอะมากงั้นในพื้นที่ของเราก็รณรงค์ด้วยค่ะว่าตัวยูคาลิปเนี่ยไม่ใช่พืชทางออกที่
อืม
ตัวชาวบ้านจะปลูกเอาไว้แม้แต่การเป็นไม้ใช้สอยก็ตามเพราะมันมีผลต่อระบบนิเวศแล้วก็
ครับ อืม
ระบบการเพาะปลูกพืชผลการเกษตรด้วย
ครับ ก็คือส่วนหนึ่งก็อาจจะรับเอาละปลูกปลูกแล้วเป็นพืชเศรษฐกิจปลูกแล้วรวยปลูกแล้วได้รายได้แต่อีกส่วนหนึ่งก็รู้รู้ว่ามันจะมีผลกระทบอะไร
ค่ะ ใช่ค่ะแต่สิ่งที่ ใช่ ค่ะแต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือว่า
ฮะ
บริษัทเข้ามาแล้วทำให้ตัวยูคาลิปตัสไม่ใช่เป็นพืชที่ โตช้า นะผลตอบแทนต่ำแต่ทำให้ยูคาลิปตัสเนี่ยเติบโตได้เร็วนะฮะแล้วก็ว่าอายุยาวกว่ามันสำปะหลังเช่นมันสำปะหลังนี่ปีหนึ่งแต่ยูคาลิปตัสยุคนั้นนะประมาณห้าปี
ครับ
แต่ตอนหลังนี่พัฒนาวิจัยไปแล้วเหลือแค่สามปีกับระบบการดูแลแปลงจัดการแปลงอย่างดีเนี่ยสามปีก็ตัดฟันได้เพราะฉะนั้นยูคาลิปตัสก็เลยกลายเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่
อืม
แล้ว
อันนี้คือคำโฆษณาชวนเชื่อของทางบริษัทใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วเขารับซื้อด้วยส่งเสริมโดยตรงจากบริษัทกับเกษตรกรเลยก็เหมือนกับเป็นเกษตรพันธสัญญานะฮะส่งเสริมการปลูกแล้วก็รับซื้อผลผลิตกลับไปด้วยกับมีราคาประกันซึ่งจูงใจเกษตรกรเพราะฉะนั้นในพื้นที่ที่
ครับ
ปลูกมันสำปะหลังซึ่งเกษตรกรจะเจอเรื่องของราคาที่มันขึ้นขึ้นลงลงแล้วควบคุมราคาไม่ได้เนี่ยกับผลผลิตที่ต่ำลงเนี่ยงั้นยูคาลิปตัสก็จะเป็นพืชตัวใหม่
ครับ
นะคะเข้ามาทดแทนด
อืม ครั้บ
วยเพราะฉะนั้นกระแสของการขยายตัวของยูคาลิปตัสก็จะออกไปและช่วงหลังงานวิจัยที่มันก้าวหน้ามากขึ้นเนี่ยแล้วก็อุตสาหกรรมกระดาษ นะคะสิ่งเหล่านี้เติบโตเนี่ยก็มีการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้ต้นยูคาลิปตัสนะฮะก็เปลี่ยนชื่อไม่เรียกยูคาลิปตัสนะฮะก็เปลี่ยนเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งที่เราคุ้นหูกันแล้วก็เด็กรุ่นใหม่จะไม่รู้จักยูคาลิปตัสละจะรู้จักต้น
ต้นกระดาษ
กระดาษ งั้นต้นกระดาษเนี่ยปลูกแล้วก็ต้นไม้ต้นนี้จะไปทำกระดาษให้มาใช้นะฮะในเนี่ยชีวิตประจำวันนะฮะ
อืม ครับ
เนี่ยปรากฏว่าก็ทำให้ความรู้สึกต่อตัวยูคาลิปตัสนี่เปลี่ยนไปเลยก็เป็นพืชเศรษฐกิจตัวหนึ่งท่านเองที่สามารถจะเพาะปลูกแล้วเก็บเกี่ยวขายได้เหมือนกับพืชเศรษฐกิจตัวอื่นๆนะคะ
อืม อ่า ครับ อืมและณขณะนี้เป็นไงฮะ
และคราวนี้ตอนนี้ยิ่งขยายตัวฮะ
อืม
นะคะ
แล้วมันมีผลกระทบไหมฮะ
มีผลกระทบฮะเพราะว่า พืชเหล่านี้ขยายตัวมากเท่าไหร่นี่เป็นพืชตัวหนึ่งนะฮะ อย่างยางพาราหรือพืชตัวอื่นๆที่เป็นพืชเศรษฐกิจเข้ามาเป็นพืชอุตสาหกรรมเนี่ย ขยายออกไปมากเท่าไหร่เนี่ย พื้นที่ที่เข้ามาปลูกยูคาเนี่ยก็จะอย่างเช่นเป็นพื้นที่นาที่หายไป
ครับ
นะฮะเป็นพื้นที่ที่เคยปลูกมันสำปะหลังแล้วหายไปเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่เป็นแหล่งอาหารหรือชาวบ้านเคยปลูกอาหารเนี่ยก็จะลดลง
ครับ อืม
ก็กลายเป็นพืชเศรษฐกิจเหล่านี้มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ครับครับสภาพภายหลังจากผ่านความเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปเนี่ยของชาวบ้านเราเป็นยังไงบ้างครับคุณพนารัตน์
ก็เปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเริ่มหนึ่งก็หนี้สินแหละ เพราะว่าพอพอรัฐส่งเสริมให้ทำแล้วก็
อืม
อยากจะทำอ่ะมีที่ที่ที่พื้นที่ที่มีมีหัวปวกก็ต้องจ้างรถมาพังปวก
ครับ
อืม
เพื่อจะต้องปลูกพืชให้ให้ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ในเนื้อที่โดยที่ไม่มีปวก
ครับ ครับ
สมัยก่อนที่ที่ทำนาก็คือทำนาบนปวกก็ปลูกพืชไว้กินแบบมะละกอมะเขืออะไรเงี้ย
ครับ
อ่าแต่เดี๋ยวนี้ถ้าปลูกมันก็คือต้องจ้างรถ แบ็คโฮอะไรเงี้ยมาพังทิ้งไปหมดเพื่อมีมันทุกตารางนิ้ว
ครับ อ
อืม
ห้ามมีหัวปลวกหรือมีที่ว่างแม้แต่คันนาก็ต้องปลูกยูคาลิปตัส
า ครับ อื
<chuckles>
ต้องต้องเปลี่ยนอ่ะคือ
ม
อืม
อ่าก็คือปลูก
ว่า
ปลูกพืชเศรษฐกิจหมด แล้วทีนี้พอมันไม่เติบโตไปอย่างที่วาดหวังไว้ เพราะว่าดินมันก็เริ่มเสียไป ผลผลิตมันไม่ออกมา
ใช่ค่ะ ใช่
กลายเป็นหนี้
แต่เป็นหนี้เพราะต้นทุนเพิ่มขึ้น
ครับจากเดิมที่ไม่เคยเป็นหนี้ เพราะว่าเก็บกินอะไรก็หากินปลูกกินกันเอาเอง
ใช่แล้ว ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
เป็นหนี้เพิ่มแล้วแล้ว
ครับ
อืมอืม
บางคนที่ดินต้องหลุดมือไปเพราะว่าคือเอาเงินในทุนมาลงทุนทำเสร็จแล้ว
อืม
ผลผลิตราคาต่ำก็ต้องยอมให้เขายึดที่ไปส่วนหนึ่ง
อ๋อทีนี้ที่ก็ไม่มี
อืม
ทีนี้ที่ก็ไม่มีก็เป็นแรงงานรับจ้าง
ครับ
ก็เหมือนเหมือนเป็นปัญหาตามมาได้รับผลกระทบ
ครับ ก็ฟังดูเหมือนเป็นผลกระทบที่ค่อนข้างที่
บาง
ที่จะใหญ่สำหรับ
ใช่ค่ะ
สังคมเดิมที่เป็นสังคมที่สามารถที่จะหาอยู่หากินด้วยตัวเองได้
บางบางครอบครัวถึงกับที่ดินมีที่ดินเป็นร้อยไร่ต้องหลุดมือไปถึงกับไม่มีที่ที่จะอยู่ตอนนี้
อืม ครับ ครับ เดี๋ยวเราจะพักตรงนี้ครู่หนึ่งนะ พอเห็นแล้วว่ามันจะมีปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นมา ชาวบ้านหันมาทบทวนตัวเองเมื่อไหร่นะฮะ หันมาทบทวนหันมาดูว่า เอ๊ะ มันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นแล้ว มีวิธีการอย่างไรในการที่จะรับมือกับความเปลี่ยนแปลงความเปลี่ยนไปนะฮะ พักครู่เดียวนะครับ เดี๋ยวกลับมาตั้งวงคุยกันในช่วงสุดท้ายครับ